ช่วงนี้เป็นไงคะขายดีไหมคะ
พอขายได้ พอขายได้
ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นลูกค้า
เด็กนักเรียนครูอาจารย์คนเข็น
หลากหลาย
หลากหลาย
วัยหลากหลายอาชีพเลย
ใช่ แม่ค้าในตลาด
ค่ะ นี่ขายตั้งแต่กี่โมงคะ
ที่ขายตั้งแต่6 โมงเช้า
ค่ะถึงช่วงไหนบ้าง
ถึง4 โมงเย็น
โอ้ก็คือตั้งแต่ ก่อนที่เด็กจะมาโรงเรียนเลยเนาะ
ใช่ ใช่ อ่ะ
ปกติก็คือขายไม้ละเท่าไหร่คะ
มาได้10 บาทเท่าเดิม
อา วัตถุดิบขึ้นนี่
ก็เท่าเดิม
ทำไม
เมื่อก่อนมันกล่องละ640
อา
เดี๋ยวนี้มันขึ้นมา650ก็ยังขายเท่าเดิม
ราคานี้ก็คือเราก็พออยู่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่พออยู่ได้
เวลาที่ตอนนั้นที่มีปันกันอิ่มเข้ามาเนี่ยค่ะคนพวกไหนที่มารับที่เราแจกอะค่ะ
ก็จะมีทุกคนอะทุกอาชีพอะ คนเข็นสามล้อมอไซค์ แล้วก็แม่ค้าพ่อค้าด้วยกันก็ เขาก็ไม่มีตังค์เนาะเขาก็ขอกิน
ให้เขายังไงบ้างคะให้ทีหนึ่งกี่ไม้อะไรเงี้ย
2 ไม้ข้าวเหนียว10 บาท
อา
ชุดละ30 บาท
ถ้าดูแล้วก็น่าจะอิ่มพอเลยนะ2ไม้ของพี่อะ
พอ หมูไม้มันใหญ่ไง ได้อยู่
แล้วปกติเป็นคนชอบทำบุญอยู่แล้วเปล่าคะ
เมื่อก่อนอะทำบุญบ่อยนะแต่พอมาขายของอะไรเนี่ยไม่ค่อยได้หยุดไปทำบุญหรอก ก่อนนะทำบุญบ่อย
อืม
ไปนู่นไปนี่ เราชอบให้คนที่แบบว่า เขามาขอก็ให้นะ
อะฮะ
คนที่แบบเดินไปเดินมาเขามาขอก็ให้ บางทีก็แฟนยังเอาหมูปิ้งเนี่ย ไปให้พวกคนเร่ร่อนเลย10 ชุด20 ชุด
แต่อย่างงี้อย่างที่บอกว่าแต่เดิมไปวัดแต่ตอนเนี้ยก็เหมือนได้ทำทานตลอดเลยสิอะ
เออใช่ก็จะทำทาน
แล้วเวลาความรู้สึกเวลาได้ทำทานเป็นไงบ้างคะ
ก็ดีนะ ก็ดีนะ เราจะได้ขายดี
ขายดีด้วยใช่ไหมอะ
ๆใช่ขายดีด้วยทำทานด้วย